ในปี สองพันยี่สิบห้า Honda กลับมาสร้างความประทับใจอีกครั้งกับการเปิดตัว Honda Forza เจ็ดร้อยห้าสิบ รุ่นใหม่ที่ยังคงเอกลักษณ์ของสกูตเตอร์พรีเมียมขนาดใหญ่เอาไว้อย่างครบถ้วน พร้อมการปรับปรุงที่ทั้งทันสมัยและตอบโจทย์การใช้งานในชีวิตประจำวันมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นในด้านของดีไซน์เทคโนโลยีหรือสมรรถนะ ดีไซน์โฉบเฉี่ยวแต่แฝงความหรูหรา Forza เจ็ดร้อยห้าสิบ ปี สองพันยี่สิบห้า ยังคงเอกลักษณ์ของดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยว หรูหราและให้ความรู้สึกสปอร์ตมากยิ่งขึ้น ด้วยไฟหน้าแบบ แอล อี ดี ดีไซน์ใหม่และการปรับรูปทรงแฟริงให้ดูปราดเปรียวแต่แข็งแกร่ง เบาะนั่งแบบ สอง ระดับช่วยให้ผู้ขับขี่และผู้ซ้อนนั่งได้อย่างสบายในทุกเส้นทาง พร้อมด้วยพื้นที่เก็บของใต้เบาะที่สามารถใส่หมวกกันน็อกแบบเต็มใบได้อย่างสบาย เครื่องยนต์ที่แรงและประหยัดในเวลาเดียวกัน หัวใจหลักของ Forza เจ็ดร้อยห้าสิบ ยังคงเป็นเครื่องยนต์ สอง สูบเพียง เจ็ดร้อยสี่สิบห้า ซีซี ระบายความร้อนด้วยน้ำให้กำลังสูงสุดประมาณ ห้าสิบแปด แรงม้าแรงบิดจัดเต็มที่รอบต่ำและกลาง ช่วยให้การขับขี่ในเมืองคล่องตัวและตอบสนองได้ไว ขณะเดียวกันยังให้ความประหยัดเชื้อเพลิงที่ยอดเยี่ยม ด้วยระบบหัวฉีด พี จี เอ็ม เอฟ ไอ ที่พัฒนาใหม่รองรับมาตรฐานไอเสียยูโร ห้า บวก เกียร์ ดี ซี ที ขี่ง่ายเหมือนออโต้แต่แรงเหมือนเกียร์ธรรมดา อีกหนึ่งจุดเด่นของ Forza เจ็ดร้อยห้าสิบ คือระบบเกียร์ Dual Clutch Transmission ดี ซี ที ที่ให้ผู้ขับสามารถเลือกได้ระหว่างการขับแบบอัตโนมัติเต็มรูปแบบ หรือสลับมาใช้เกียร์แมนนวลแบบกดปุ่มที่แฮนด์ได้ตามต้องการ ทำให้การขับขี่ทั้งในเมืองและนอกเมืองสนุกและสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น เทคโนโลยีอัจฉริยะครบครันในทุกด้าน Forza เจ็ดร้อยห้าสิบ ปี สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมหน้าจอ ที เอฟ ที ขนาด ห้า นิ้วรองรับการเชื่อมต่อ Honda Smartphone Voice Control System ซึ่งสามารถสั่งการโทรศัพท์ฟังเพลงหรือดูแผนที่ได้ผ่านระบบเสียงเพิ่มความสะดวกและปลอดภัยขณะขับขี่ นอกจากนี้ยังมีระบบ เอส เอส ที ซี Honda Selectable Torque Control ที่ช่วยควบคุมแรงบิดล้อหลังให้เหมาะสมกับพื้นผิวถนน และระบบเบรก เอ บี เอส ทั้งหน้าและหลังเพื่อความปลอดภัยสูงสุด ช่วงล่างแน่นหนึบควบคุมมั่นใจทุกโค้ง ระบบกันสะเทือนหน้าแบบโช้คหัวกลับ Upside Down จากโชวะและโช้คหลังคู่พร้อมสวิงอาร์มแข็งแรงทำให้การทรงตัวในทุกย่านความเร็วเป็นไปอย่างมั่นคง ผสานกับระบบเบรกหน้าคู่จานดิสขนาดใหญ่ พร้อมคาลิเปอร์แบบ Radial Mount ให้การหยุดที่มั่นใจแม้ในความเร็วสูง เหมาะทั้งใช้งานในเมืองและเดินทางไกล ด้วยตำแหน่งการนั่งที่สบายพื้นที่วางเท้ากว้างขวางและน้ำหนักที่บาลานซ์ได้ดีทำให้ Forza เจ็ดร้อยห้าสิบ เหมาะสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวัน ทั้งขี่ไปทำงานหรือเดินทางไกลช่วงวันหยุดก็สามารถทำได้อย่างไร้กังวล แถมยังมีระบบกุญแจ Smart Key เพิ่มความสะดวกในการใช้งานอีกด้วย สรุป Forza เจ็ดร้อยห้าสิบ คือผู้นำของสกูตเตอร์พรีเมียมในปี สองพันยี่สิบห้า Honda Forza เจ็ดร้อยห้าสิบ ปี สองพันยี่สิบห้า ไม่เพียงแค่ตอบโจทย์คนที่ต้องการสกูตเตอร์แรงๆ และขี่สนุกแต่ยังรวมถึงผู้ที่มองหาความหรูหรา เทคโนโลยีล้ำสมัยและความสบายในการขับขี่ทุกวัน โดยเฉพาะในตลาดไทยที่รถแนวนี้ได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง Forza เจ็ดร้อยห้าสิบ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ครบเครื่อง และพร้อมพาคุณไปได้ไกลลกว่าที่เคย